อ๋อ มันล่อๆไปได้ครับ นี่ครับจุดที่เพื่อนส่งพิกัดมา มึงอยู่ในน้ำมึงจะไปยังไงวะเนี่ย โอเคครับ ไปกันเลยครับ เริ่มมีเค้าลางแห่งความ offroad แล้วครับ เต็มสูตรครับ สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทดสอบระบบภาพและเสียงว่ามุมกล้องที่ติดเข้าไปที่หมวกแล้วก็ ไมโครโฟนที่ติดเข้าไปในหมวกมันมีเสียงลมรบกวนเยอะไหม โดยการเอาขับขี่ทดลองเลยครับ คนในหมู่บ้านเล่นดูกัน เป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูผลอีกที ตอนนี้คือหาเกียร์ไม่เจอเหมือนเดิมครับแต่รองเท้าวิบากเนี่ย เข้าเกียร์ยากไม่ทันใจเหมือนใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาอย่างเงี้ยครับ เออประมาณนี้ฮะไม่ เนี่ยเอาอีกแล้วเข้าเกียร์ว่าวอีกแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยๆทำความคุ้นเคยกับการใส่รองเท้าขับกันต่อไปฮะเพราะว่ายังไงรองเท้าเป็นสิ่งที่ จำเป็นครับเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการ safety ครับ ก็ต้องทำความคุ้นเคยกันต่อไปนะคลัช เปลี่ยนรองเท้าดีกว่า มันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ใส่รองเท้าผ้าใบไปก่อน แม่
Two hours later.
เอาละครับวันนี้เราจะออกไปที่เขื่อนกันครับ เส้นทางริมเขื่อนครับเดี๋ยวเราไปถึงบริเวณที่ใกล้จะเข้าถึงเขื่อนแล้วเราค่อยมาบันทึกวิดีโอกันอีกรอบ
Wow.
ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างทางที่จะไปที่เขื่อนนะครับ เส้นนี้เพิ่งจะลาดยางใหม่นะเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็น ทาง ลูกรังครับเพิ่งลาดยางเสร็จได้ไม่นาน นี่ครับสะพานทางที่จะลัดไป เขื่อน อันนี้ทางเขากำลังจะทำใหม่ยังไม่เสร็จ ลมแรงมากครับวันนี้ ดีเลยครับจะได้ทดสอบไปในตัวว่า เราติดตั้งไมค์ได้โอเคหรือเปล่า ต้องมาดูกันอีกทีครับ บรรยากาศของ ถนนเลียบ แม่น้ำครับ วิวหลักล้านเส้นนี้โอ้มีคนทำนาด้วย ดูดิครับ วิวดีมากเลย วิวอย่างแจ่ม เดี๋ยวถนนเส้นนี้ถ้าเกิดลาดยางเสร็จนี่ก็โอ้โหจะเป็นอะไรที่แบบ น่าจะเป็นจุดที่คนมา อ่ามาพักผ่อนหย่อนใจกัน อย่างแน่นอนแหละครับผมคิดว่านะ ภาพบรรยากาศดีครับ ย้อนแสงกันไปครับช็อตนี้ โอ้วิวมุมนี้สวยมากเลยครับ ฝั่งด้านนี้เป็นนาข้าวอีกฝั่งหนึ่งเป็น แม่น้ำ ถึงแล้วครับเขื่อนกักเก็บน้ำ ว้าว ฤดูหนาวแล้วครับ เริ่มแรงอีกแล้วครับ เรามาขับรถขึ้นไปดูกัน เขื่อนพนมไพร ยโสพนมไพร ประมาณนี้ครับ มีคนจับปลาด้วย ป้ายก็เขียนว่าห้ามจับปลาแต่ก็ยังมีคนจับปลาครับ วนอีกรอบนึง บรรยากาศ ดีมาก เดี๋ยวมาเช็คแผนที่กันแป๊บนึงครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่ามันไปทางไหนอ่ะ คือมีเพื่อนแท็ก บริเวณที่เขาสามารถเอารถไปเล่น ทาง วิบากได้นิดๆหน่อยๆครับก็เดี๋ยวผมขอเช็คแผนที่แป๊บ ตรงไหนว่า อ๋อ ตรงไปอีก
Head south.
อ๋อ มันล่อๆไปได้ครับ นี่ครับจุดที่เพื่อนส่งพิกัดมา มึงอยู่ในน้ำมึงจะไปยังไงวะเนี่ย โอเคครับ ไปกันเลยครับ เริ่มมีเค้าลางแห่งความ offroad แล้วครับ มีลูกนาน่าให้เล่น เออ เออ เอา เป็นหมันแม่กูว่านี้ เฮ้ย แต่มันดีอ่ะ หนุกดีครับ มันจะกัดไหมวะเนี่ย ดูจากสันหางไม่น่ากัด โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ What? ไปต่อครับ ดึงดึงต่อครับ ดึงดึง เริ่มจุก เริ่มจุก เฮ้ย เริ่มจุกแล้ว เพิ่งกินข้าวมา เวรกรรม ทดสอบโช้คอัพครับ ของ Crf สามร้อย L น่าจะแถวแถวนี้แหละครับ น่าจะใช่แล้วครับ ตรงข้างหน้าครับ ใช่แล้วครับ เจอแล้ว เมื่อวานนี้ผมไม่ว่างทีครับ ติดงานก็เลยไม่ได้มากับเขาครับ เขามาสำรวจเส้นทางกัน หุย น่าจะเป็นข้างล่างนั่นแหละครับ ที่บอกในแผนที่มันเป็นน้ำ ตอนนี้มันแห้งแล้ว มีทรายด้วย โอ้ย โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ อารมณ์ฟีลลิ่งเหมือนทะเลทรายซาฮารา
Wow.
ยังไงดี ไปทางไหน โอ้ลุยทราย จมไหมวะเนี่ย มาคนเดียวไม่มีคนเอาขึ้นช่วยยุ่งตายหง มันไปได้อยู่ครับ ไปได้อยู่ ประคองไปครับ นี่ก็น่าจะเป็นรอยยางของกลุ่มแรกที่เขามาสำรวจ มาดูทางกัน เออแต่ว่ามันทรายมัน ไม่แน่นครับ ค่อนข้างจะขับยาก พอสมควร มันดูดทรายมันดูด ลงไปแล้วจะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย ต้องไปครับไหนๆมาแล้วต้องไปครับ ล้อมันจมครับค่อยๆไปครับ ไม่อยากกิ้งครับ งดงามเหลือเกิน เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันดีกว่า
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไหนๆได้มาแล้วก็ต้องเก็บภาพนิดนึงครับ เกียร์หนึ่ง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 
Oh no!
โอเค ตรงนี้พื้นแข็งน่าจะจอดได้ อึ๊บจอดได้ไหมวะ โอเคครับได้ครับ ทางเหมือนกับเรียบๆนะแต่ว่าพอเวลาขับลงมา พื้นมันนิ่มครับถึงจะเป็นดินที่แห้งแล้วแต่ว่ามันร่วนมากล้อจมไปครึ่งล้อเลยครับ ถ่ายรูปครับ เป็นที่ระทึก โคตรได้อะมุมโคตรได้อะ อืมหันหน้ารับแสงอาทิตย์ ช่วงตะวันจะตกดินครับ จัดไป ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวนรถเล่นบนพื้นทรายร่วนๆกันดีกว่าครับ มาทดสอบ skill กากๆของเราครับว่า เราจะไปรอดไหม
Oh no!
อืม ฮึบ ไปกันครับ เกียร์หนึ่งรอบไปสี่พันรอบแล้วครับ รถยังไม่เคลื่อนเลยครับ จะได้กลับบ้านไหมครับวันนี้ นี่ต้องลุกช่วยเลยครับไม่ให้น้ำหนักกดไปที่ล้อหลัง โอเคครับรอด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  รอดครับรอด <laughs> ทรมานรถอ่ะ ยังไม่พ้นรันอินเลยเนี่ยไม่ไม่อยากใช้รอบสูง ขย่งช่วยครับ โอเค ได้อยู่ครับ กลับรถไปดูกันครับว่ามันจะไปต่อได้ไหมเพราะว่าเห็นช่องทาง ไหลทางที่มัน มีรอยล้อมอไซค์ มันน่าจะไปได้นะ เนี่ย ไปได้ไหมเอ่ย เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งยังจะดับเลยครับ มันล้วนจัดอะ เกียร์หนึ่งยังจะดับเลยครับไม่ไหวครับสเตอร์ชุดนี้ สี่สิบฟันมันไม่พอแล้ว ไม่ไปครับทางนั้นไม่ไปครับ ลงทางเดิมครับกลับดีกว่า วันนี้ก็ถือซะว่ามา test test มุมกล้องแล้วก็ไมค์ครับ หนุกดีอะ ล้อมันสะบัดซ้ายทีขวาที อย่างมันนะ ไม่กล้าไปตรงนั้นอะดินมันเปียก ลองดูครับลองดู น่าจะได้นะมีรอยล้อเขาอยู่อะ ตามรอยล้อเข้าไปครับ ดินเปียกกลับไปง่ายกว่าครับมันแข็ง มันไม่นิ่มเหมือนกับดินร่วนครับ แม่ โคตรดี โคตรฟินครับ เออสเตอร์นี่ไม่น่าไหวนะเมื่อกี้ลากเกียร์หนึ่งรอบค่อนข้างสูงทีเดียวฮะ อันนี้เป็นสเตอร์เดิมติดรถ สิบสี่ สี่สิบ ครับคิดว่าต้องไปเปลี่ยนสเตอร์หลังกันแล้วล่ะครับไม่งั้นมันจะใช้รอบสูงเกินไป สงสัยจะต้องจูงขึ้นแล้วมั้งครับงานนี้ จูงขึ้นเลยครับ โอเค รอดแล้วครับ ฮ่า ฮ่าเหนื่อย ขึ้นทางนี้ดีกว่าครับ ดินแข็งกว่า โอเครอดแล้วครับ รอดแล้ว เดี๋ยวไว้มาใหม่ครับขอเปลี่ยนสเตอร์ก่อนแล้วกันครับดูท่าทาง ถ้าสเตอร์ติดรถ คงจะไม่รอด เดี๋ยวมาใหม่ครับ เดี๋ยวมาแก้แค้นครับ ไปเจอกับลูกระนาดอีกแล้วครับ หนุกหนานแน่นอนครับ ดูครับดู ดูลายเซียนเจ้าถิ่นครับเขาจะไปยังไง เขาไปรูกลางครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความเร้าใจเราต้องเราต้องไปทางนี้ครับ ให้มันสมกับรถวิบากครับ อะดึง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  What the fuck? อุ้ย อุ้ยเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นยืนขวางทางครับ แอโรบิกแรงกระแทกต่ำครับ
What?
มันเป็น น่าจะเป็นกระสอบทรายครับเอาไว้กั้นน้ำครับ ฟีลลิ่งมันเหมือนกับ อยู่บนเตียงนอนกันเลยทีเดียว นิ่มมาก โอเคครับ ประมาณนี้ครับ